ใครที่นี้ครับที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่คุยไม่เก่งบ้างครับ ผมเชื่อครับว่าหลายคนครับติดปัญหานี้ ไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรดี โดยเฉพาะเวลาที่เจอคนแปลกหน้าหรือว่าเวลาจะเข้าไปจีบใครสักคนเนี่ยยิ่งรู้สึกเลยว่าโอ้โห มันอึดอัด ไม่รู้ว่าจะคุยยังไง เพื่อให้เขารู้สึกว่าสนุกที่ได้คุยกับเราสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่คุยไม่เก่งนะครับ คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ เพราะว่าทริคที่ผมจะให้ต่อไปนี้เป็นทริคที่คุณจะสามารถนำไปใช้ได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะคุยกับเพื่อน คุยกับคนที่คุณชอบ หรือว่าสร้างสังคมใหม่ๆ คุณสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์ครับ ถ้าหากว่าคุณรู้เทคนิคนี้ และที่สำคัญครับทริคนี้ครับคุณไม่จำเป็นต้องพูดเก่งด้วยครับ คุณก็สามารถใช้มันได้ เพราะในความเป็นจริงครับ เวลาที่เราคุยกับใครสักคนเนี่ย การที่เราจะทำให้คนคนหนึ่งชอบเราหรือประทับใจตัวเรานั้น เราไม่จำเป็นต้องพูดเก่งครับ บางทีการพูดเก่งเนี่ยกลับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ชอบเราด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าเขาต้องฟังเรื่องที่เขาไม่สนใจ นั่นก็คือเรื่องของเรา ไม่ใช่ทุกคนครับจะมาสนใจเรื่องที่เราอยากพูด เราสนุกครับเวลาเราพูด แต่คนฟังบางทีเขาไม่ชอบเรื่องเกี่ยวกับเรา เขาก็ไม่สนุก เพราะฉะนั้นครับคีย์สำคัญที่ทำให้คนสนใจสิ่งที่คุณพูด นั่นก็คือคุณต้องคุยในเรื่องที่เขาสนใจครับ ไม่ใช่คุยในเรื่องที่คุณสนใจ เพราะฉะนั้นคุณจำเป็นต้องพูดเก่งไหมแน่นอนว่าไม่ คุณแค่ทำให้เขาเป็นคนที่พูดเก่งก็พอครับ เขาถึงจะชอบคุณ แต่ประเด็นก็คือแล้วเราทำไงล่ะ เราถึงจะรู้ว่าคนคนนี้สนใจเรื่องอะไร โอเค ผมมีเทคนิคมาฝากครับ มาดูกันครับว่าเราจะหาประเด็นที่อีกฝั่งหนึ่งสนใจเจอได้ยังไง เทคนิคนี้เรียกว่าแกนตั้งกับแกนนอนครับเทคนิคแกนตั้งกับแกนนอนคืออะไร คือการที่เวลาที่เราคุยกับใครสักคน เราใช้แกนนอนเพื่อหาเรื่องที่เขาสนใจ และเมื่อเจอเรื่องที่เขาสนใจ ใช้แกนตั้งเพื่อลงลึกในเรื่องเรื่องนั้นไป ถ้าเรื่องไหนเขาไม่สนใจ เดินแกนนอนต่อไป สมมุติว่าวันนี้เราอยู่ในงานแต่งแล้วกันครับ คุณไปเจอคนคนหนึ่งที่งานแต่งแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากรู้จักเขา คุณเดินเข้าไปคุย ตอนแรกคุณอาจจะถามว่าเออวันนี้มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวครับ อ่า สมมุติคุณเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเขาตอบว่า อ๋อ หนูเป็นเพื่อนเจ้าสาวค่ะงั้นกลายเป็นว่าคุณเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว เขาเป็นเพื่อนเจ้าสาว คุณกับเขาไม่สามารถคุยเรื่องนี้กันต่อได้ เพราะว่าไม่มีเรื่องที่เชื่อมโยงกัน อ่ะ ทีนี้ไปแนวนอนต่อนะ เอ่อ คุณได้ลองกินอาหารแถวนี้แล้วรู้สึกว่ามีร้านไหนที่คุณชอบบ้างไหมครับ ลองแนะนำผมหน่อยได้ไหมเขาอาจจะตอบคุณว่า อ๋อ ก็มีร้านซูชิค่ะ ตรงนู้นรู้สึกว่าอร่อยดีนะ อ๋อ ซูชิอร่อยเหรอครับ ผมก็อยากลองเหมือนกัน แต่ว่าเห็นคิวยาวเลย แล้วคุณได้ลองร้านไหนบ้างไหมครับ อ๋อ ก็ลองกินแค่ซูชิมาค่ะ ยังไม่ลองร้านอื่นเลย อ่ะ เรื่องนี้พอไปได้ แต่อาจจะไหลมากไม่ได้ ทีนี้พอไหลมากไม่ได้ปุ๊บ คุณก็ต้องเดินแนวนอนต่อ สมมติคำถามต่อไปของคุณคือ เอ่อ เสื้อคุณตัดที่ไหนมาสวยมากเลย เขาตอบว่า อ๋อ ขอบคุณที่ชมนะคะ พอดีว่าเนี่ยรุ่นพี่แนะนำมา ร้านนี้เป็นร้านที่แบบตัดดีไซน์ดีมาก แล้วก็เขาใส่ใจ detail ตรงนี้มากเลย อ๋อ จริงเหรอครับ พอดีว่าผมก็เนี่ยก่อนจะมาก็หาร้านสูทยากเหมือนกัน ตัวนี้ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เลย ที่นั่นสูทผู้ชายเป็นยังไงบ้างครับอ๋อที่นั่นตัดสูทผู้ชายสวยมากค่ะ เห็นเพื่อนก็ไปตัดมาก็ดูแบบว่าเข้าทรงดีเนื้อผ้าดีค่ะร้านนี้ เดี๋ยวไว้ให้ contact ติดต่อไปดูนะคะ แล้วนี่คุณไปตัดร้านไหนมาคะ เห็นไหมว่าพอเป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาอินมากขึ้นหน่อย การสนทนามันก็จะไหลลื่น เพราะมันเป็นเรื่องที่เขาสนใจ แล้วพอคุณเจอเรื่องที่เขาสนใจปุ๊บคุณต้องลงไปในแกนตั้งให้ลึกลงไปเลยเพราะว่าเขาจะสนุกและรู้สึกว่าประทับใจที่ได้คุยกับคุณในเรื่องนั้นเพราะว่าเขาชอบคุยเรื่องนี้คุณจำเป็นต้องดูพื้นเพเขาให้ออกครับว่าเขาเป็นคนที่ชอบเรื่องประมาณไหนเราไม่มีทางรู้ได้ครับมันต้องใช้แกนแนวนอนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอสิ่งที่เขาชอบวิธีการดูว่าคนชอบคุยเรื่องนี้กับเราไหมดูง่ายๆเลยครับว่าเวลาที่คุณคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอยังไงต่ออยากรู้จังเล่าต่อสิเวลาที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกตื่นเต้นอยากรู้เรื่องของคุณต่อนี่คือสิ่งที่เขาสนใจครับในเรื่องที่คุณพูดคุณสามารถวัดจากตรงนี้ได้แต่ถ้าหากว่าคุณไปคุยในหัวข้อที่เขาไม่ได้สนใจมันก็ทำให้บทสนทนานั้นอึดอัดและขาดช่วงได้เขาก็อาจจะเดินหนีคุณไปที่อื่นก็ได้เพราะฉะนั้นครับคุณจำเป็นต้องค่อยๆคุยไปวิธีง่ายๆครับในการหาเรื่องคุยก็คือคุยเรื่องเบาๆครับเรื่องเบาๆเช่นอะไรเช่นแบบสิ่งรอบๆตัวที่คุณเห็นคุณสามารถดึงมาคุยได้คุณอยู่ในงานแต่งคุณเห็นอะไรบ้างคุณอยู่ในร้านหนังสือคุณเห็นอะไรบ้างหรือคุณอาจจะคุยเรื่องงานอดิเรกของเขาเรื่องแฟชั่นเรื่องข่าวประจำวันตลกๆหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มีความสนใจเหมือนๆกันคุยในหัวข้อที่มันเบาๆไม่เจาะจงถึงใครเป็นพิเศษครับถ้าหากว่าคุณไปคุยเรื่องที่มันเกิดความขัดแย้งได้เช่นศาสนาการเมืองความเชื่อสิ่งเหล่านี้ครับอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่ประทับใจในตัวของกันและกันได้เพราะว่าความเห็นไม่ตรงกันก็กลายเป็นว่าไม่ได้เป็นพวกเดียวกันเพราะฉะนั้นครับสิ่งนี้คุณต้องระวังใครอยากรู้เรื่องวิธีการเข้าหาคนแบบลงลึกนะครับเข้าหาคนยังไงให้ดูเนียนเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วผมสอนเรื่องนี้ในคอร์สที่ชื่อว่า The Attraction ครับซึ่งในคอร์สนี้ผมจะสอนตั้งแต่วิธีการเข้าหาเบื้องต้นจนคุยกันและทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ากลับไปคิดถึงคุณที่บ้านอะทำยังไงโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องรุกแรงด้วยนะคุณแค่เป็นธรรมชาติของคุณไปอ่ะใช้เทคนิคที่ผมบอกคุณในคอร์สเนี่ยก็สามารถทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดความสงสัยในตัวคุณและกลับไปคิดถึงคุณที่บ้านแล้วว่าเฮ้ยอยากรู้จักคนนี้ให้มากขึ้นอีกซึ่งในคอร์สเนี้ยจะมีสอนในเรื่องนี้วิธีการเข้าหาคนถ้าหากว่าใครสนใจตอนนี้ต้องรีบลงเลยนะครับเพราะว่าในคอร์สนี้เราจะรับแบบ Exclusive แค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นก็คือเกินกว่านี้ไม่รับแล้วแล้วตอนนี้ครับเหลือที่นั่งเพียงแค่ไม่ถึงยี่สิบที่นั่งถ้าหากว่าใครสนใจคอร์สนี้รีบแอดไลน์มาที่ใต้คอมเมนต์หรือใต้ description นี้ได้ครับ ผม Chong Charis ครับ